แน่นอนค่ะ 5 หนุ่มนะคะ วงวีนัสยังคงอยู่กับเราที่นี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ยังเป็นวีนัสอยู่ใช่ไหมวงยังไม่ได้แตกสลายอะไรยังไงใช่ไหม
ไม่แตกครับยังรักกันเหมือนเดิม
ยังรักกันเหมือนเดิมนะ
ฮะ
ห่างไปกี่ปีแล้วเนี่ยตั้งแต่ชุดแรก
น่าจะ9 ปี
9 ปี
ปี 90
ปี 2002
ผมจำไม่ได้
อ๋อก็บอก10ละ 10
10
10
พอดี 10
11 ปี
ปีละ
พอดี11 ปี
9ยัง10
เอามาคุยชีวิตวัยรุ่นก่อนนะแต่ดูก็ยังวัยรุ่นกันอยู่นะดูดิเฮ้ยผมยังตั้ง อันนี้เกือบ skinhead อะไรอย่างเงี้ย
หัวล้าน
บ้า
อันนี้หัวเถิก
ดีนะใส่หมวกอยู่
เอ้ย ชีวิตวัยรุ่นตอนนั้นตอนนี่รุ่นกันไหม รุ่นกันน่าจะห่าง
ก็
ใกล้ๆ
แต่
ไล่เคียงกัน
กัน
ใกล้ๆกัน
บวกลบ 2 ปี
บวกลบห้า
บวกลบ 2 ปี
ห้าห้า
5เลยเหรอ
5เลยเหรอ
เฮ้ยไม่ 5
ใคร 5มีป่ะ
เฮ้ยผมเท่าไหร่
เกือบเกือบเกือบ
คนนี้ครับบวกห้า
อ๋อ ผมอยู่ตรงกลางเขาเด็กสุดผมตรงกลางนี่เขาจะแก่สุด
อ่าอ่า
อ๋อเอกเด็กสุดเหรอคะ
ครับผม
อ๋อ แล้วอ่ะตอนวัยรุ่นตอนชีวิตวัยรุ่นเป็นไง
ครับ ชีวิตรุ่นผมก็ผมชอบทำกิจกรรม อะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่า
มาจากอยู่คณะอะไรนะ
ผมอยู่ครุอาร์ตครับ
ครุอาร์ตอ๋อโอเค
ครุอาร์ตก็จะแบบว่า คือเขาจะติดๆหน่อยอะอะไรเงี้ยฮะคือตอนที่ยังเอ็นไม่ติดเนี่ย ทำอะไรบ้าๆแผลงๆเนี่ยตอนอยู่ผมเคยเรียนสถาปัตย์ที่มหาวิทยาลัยเอกชนที่หนึ่ง ทำอะไรเพี้ยนๆบ้าๆนี่เขาจะเอ๊ะ แกเป็นอะไรอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่พอไปอยู่ที่ครุอาร์ตเนี่ย โอ้ทุกคนอย่างโจรเลยแบบว่าเฮ้ย
อย่างโจร
แล้วแบบมันมากคือแบบโอ้เราเลยใช้ชีวิตได้แบบว่า สุดเหวี่ยงอะ
ตกลง ไปเรียนใช่ไหมฮะ
ไปเรียน
ไปเรียนอยู่ประมาณ 20%
อ๋อโอเค
ที่เหลือบำบัด
ที่เหลือเป็นแบบว่า
บำบัดถูกต้อง
เก็บ
บำบัดเลยอ่ะนี่ใช้คำว่าบำบัดเลย
กดจากวัยเด็ก
นี่เขาพูดน้อยนะ แต่บางที
เฮ้ย
อันเนี้ยน็อกเอาท์เลยอ่ะอันเนี้ย
แต่ตรงจุดมากเลยนะเพราะชีวิตผมวัยเด็กนี่ไม่น่าจดจำเลยแต่วัยรุ่นเนี่ย
พอวัยรุ่นเนี่ยบำบัด
บำบัดจิต คือแบบว่าได้ปลดปล่อยเต็มที่
โอเค
ได้ทำอะไรที่อยากทำนะฮะ มันก็เลยเป็นการเหมือนกับว่าเปิดจินตนาการของเราอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ตอนวัยรุ่นนี่ทรงนี้เลยไหมฮะ
ตอนวัยรุ่นนี่ผมคุณอาจจะไม่เชื่อนะผมไว้ผมยาวหนวดเคราเฟิ้ม
โอ้โห
ชุดขาวเป็นพราหมณ์
อ๋อ
แล้วไปเรียนนี่อาจารย์หักคะแนนความประพฤตินี่แบบว่าจน
เดี๋ยวเดี๋ยว
limit เลยนะ
อ๋อเหรอ
อืม
แต่คะแนนศีลธรรม
ไม่ทำ เฮ้ยผมเป็นคนมีธรรมะในใจ
เชื่อผมเชื่อ
ก็กว่าจะจบมาได้ก็เกือบไม่รอดนะฮะคือแบบว่า
กี่ปีฮะกี่ปี
ก็4 ปีตามเกณฑ์
อ๋อโอเค โอเค
ใช่ฮะ
อาเจมอะวัยรุ่นเจมเป็นไงเจมเป็นคนแบบสุดขั้วไหมอย่างเขาไหมหรือว่า
เป็นคนจริงๆเราขี้อายนะครับเป็นคนขี้อายแล้วก็อยู่หลังห้องแล้วก็โดนแกล้งใส่แว่นหนาๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าจำเป็นจะต้อง
ขี้อายเหรอ นี่เป็นแว่นสายตาใช่ไหม
สายตาครับแต่จำเป็นต้องหาเงินเนี่ยครับพี่ก็เลยต้องเข้าวงการบันเทิง
นี่เขาจำเป็นตลอดนะ
แล้วก็
ต้องเต้นกินลำกินตลอด
เหรอยังไงหักเหเลยเหรอชีวิตวัยรุ่น
ใช่ครับ มันก็เป็นคนที่เวลาถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีชวนไปเที่ยวอะไรเงี้ยผมก็ไม่เป็นคนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็เป็นอารมณ์แบบกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านอย่างเงี้ยฮะ ก็เหมือนจะเป็นการทำงานกับ character มันจะขัดแย้งกันตลอดเวลา
แล้วพอชีวิตวัยรุ่นแล้วเราพอตอนเด็กๆถ่ายโฆษณาถ่ายอะไรวัยรุ่นทำอะไรฮะถ่าย
ไม่
เล่นละคร
ไม่เล่นละคร
เออเออพี่ก็ว่าแล้วพี่น่าคุ้นๆเขาไง
ครับ โฆษณานี่เมื่อก่อนจะมีเล่นไปเรื่อยฮะเยอะแยะมากมายฮะ
อืม
เจ มณฑลจีราก็รุ่นเดียวกันกับผมฮะแต่ว่าเขาดัง
อืม เออแล้วพอมาเล่นพอมา <laughs> พอเล่นละครเมื่อวานที่บอกห้องหุ่นใช่ไหมห้องหุ่นนี่คือตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะ
ใช่ครับ ตอนนั้นก็น่าจะเกือบจะ20มั้งฮะ
อ๋อได้เล่นห้องหุ่น
ครับ
แล้วยังไงแล้วหลังจากนั้นก็เล่นละครตลอด
เล่นไปเรื่อยๆครับก็ มีสามหนุ่มสามมุมที่เล่นนานๆหน่อยฮะกับมอสพี่
ได้เป็นเพื่อนมอสเหรอ
อืม
ใช่ครับ
อืม
ยุคที่เขาเรียนมหาลัยยุคนั้นมีธัญญามีอะไรเงี้ยฮะ
อ่า อ๋ออืมอืม
ครับ หาเงินตลอดครับวัยรุ่นไม่มีฮะ
หาเงินตลอดเออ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 
น่าสงสาร
แล้วเล่นหนังเล่นกี่เรื่อง
อืมก็ เยอะครับจำไม่ค่อยได้ครับ
เออเล่นเล่นเยอะเหมือนกันนะ
แต่ว่าแต่ว่ามันมีบางเรื่องครับที่ผมเล่นกับสอนรามแล้วแบบว่าจริงๆแล้วตัวละครที่ผมรับเนี่ยมันเป็นตัวเมนของเรื่องแต่มันมีข้อที่จะต้องเลือกระหว่างงานดนตรีกับงานหนังว่าถ้าผมเลือกงานหนังอะงานดนตรีผมจะไม่ได้ทำ
อืม
ผมก็เลยบอกเขาว่าผมขอเลือกงานดนตรี เขาก็เลยตัดบทอันนั้นทิ้งไปทั้งเรื่องเลย
อืม อืม
สอนรามก็เล่นคนเดียวน้ำเต้าหู้กับครูระเบียบ
อ๋อ
อ๋อ เรื่องนี้เอง
โอเคโอเค
แผ่นนั้นนะฮะมันจะมีโปสเตอร์ผมอยู่หลังแผ่นแต่ว่ามีผมแค่ฉากเดียว
อืมเพราะคุณต้องไปทำดนตรี
โอ้ ใช่ครับผมเลือกสิ่งที่ฝันแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ชีวิตก็เจริญรุ่งเรือง
<laughs> ใช่ครับ
เอาชีวิตวัยรุ่นของเอกเป็นไงฮะ
ก็อยู่กับดนตรีกับรถครับ
อยู่กับดนตรีกับรถ
อืมแข่งรถ
ใช่ก็
เหรอ
ตั้งแต่เข้าเรียนก็คือเรียนดนตรีโดยตรง
ตั้งแต่เข้าเรียนไม่เรียนเลย
<laughs> เรียนตรงแต่ว่าเรียนเสร็จปุ๊บก็จะออกเลยแล้วก็ไปหาเรียน private ต่อกลางคืนก็ไปเล่นดนตรีกลางคืน
อ๋อเล่นที่ไหนอะ
ตอนเล่นอยู่ผับแถวแถวปิ่นเกล้านะครับคือเข้าปีหนึ่งปุ๊บรุ่นพี่ปีสี่มาชวนไปเล่นเลยก็คือไปเล่นเลย
อ๋อก็คือไปเล่นเปียโนเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับเล่นคีย์บอร์ดแล้วก็
อืม
เวลาที่เหลือก็แข่งรถ
โอ้
แข่งรถด้วยโอ้โ
โห
ไม่แข่งรถแบบแข่งถนนทั่วไปพาชาวบ้านเขาเดือดร้อน
ห จริงเหรอเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
อ๋อพวกนี้นี่เอง
อย่างนั้นเลยเหรอตอนนี้ยังแข่งอยู่ไหม
วิภาวิภา
ไม่เป็นเรื่องแล้วครับเลิกแล้วครับหลังจากหมุนมาสามสี่รอบก็เลิก
เหรอเจออุบัติเหตุไหม
เจอครับก็มีครั้งสุดท้ายพลาดแล้วก็ไปชนอะไรเงี้ยครับแล้วเห็นรถแล้วสงสารแม่ก็เลยเลิก
อ๋อ
ตอน
อืม
ไม่ใช่รถเรารถแม่
อ๋อ ไม่ใช่รถเรารถแม่อืม
เยี่ยมจริง
เออดูหน้าเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ไม่น่าเชื่อ
เออผิดกับ
เร็วที่สุดแล้วฮะ
อ่ะ
ผมสรุปให้เลย
แต่ผมเร็วตอนเด็กครับโตดีแต่พวกเด็กๆดีเนี่ยโตมาก็
อ๋อ
อ๋อไม่อ๋อ เม้งอะครับเป็นไง
ผมตาม step ครับไม่ได้ตื่นเต้นอะไรแต่ว่า
ไม่รู้
step ผมก็เหมือนกับที่บอกไปว่าเล่นฟุตบอลเล่นเกมเล่นดนตรีพอเข้ามหาลัยก็กิจกรรม
ตีกลอง อ๋อ
แล้วก็จะมีธรรมศาสตร์ก็จะมีชุมนุมเชียร์ไอ
ตกลงเรียนที่ไหนธรรมศาสตร์
ใช่ครับ
อืม
ชุมนุมเชียร์แปลอักษรเราก็เป็นโฆษก แล้วก็ละครเวทีของคณะเราก็หาสปอนเซอร์
อ๋อนี่ทำตลอดเลยเหรอ
นะผมก็ประมาณเนี้ยพี่แล้วก็เตะบอลเล่นดนตรีก็ทียูแบนก็ทำทุกอย่างยกเว้นเรียนฮะ
อ๋อ เอ๊ะ
เป็น
วงนี้นี่เรียน
จริงๆนะพี่ไม่เรียน
ไม่เรียนกันเลยนะ
มันเหมือนกับไอ้เขาเรียกอะไรสมัยนั้นมันสภาพแวดล้อมมันไม่ได้เสริม
มันจูงใจ
การเรียนรู้
ส่งให้เราจากไปเรียนเลยแต่ว่าเราอยากไปเจอเพื่อนอยากไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นก็เป็นประมาณนั้น
อืม อืม อืมเอสนะคะ
ก็ความเดินจากตอนที่แล้วนะครับ
ความเดิม
ที่ คุยกับกีตาร์มากขึ้นใช่ไหมครับก็อยู่ม.ปลาย
อ่าอ่า
ก็มีเรื่องผู้หญิงกับดนตรีนะครับเพราะว่าไม่
นี่เห็นไหมเขาเป็นคนเดียว
นั่น
เนี่ย
ที่สารภาพว่ามีเรื่องผู้หญิงกับดนตรี
ที่พูดอย่างนั้นได้เพราะว่าผมเรียนห้องฝรั่งเศสนี่ครับ
อ๋อ
ก็ผู้หญิงก็เยอะในห้องก็มีเพื่อนผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่า
ภาษาชาวบ้านเขาเรียกห้องตุ๊ด
ธรรมดา
อ่า
นะฮะก็
นะฮะ
เหลือผมคนเดียวแหละครับ
นะฮะ หลุดแล้วฮะนะฮะ
ครับก็ เล่นกีตาร์มากจนถึงขนาดอาจารย์เขียนในสมุดพกว่า เล่นชอบเล่นกีตาร์ทางบ้านน่าจะให้การสนับสนุนผมก็อ่านแล้วผมก็ขำๆนะฮะว่าอาจารย์เขียนอะไรเนี่ยก็ตลกดีน่าอะไรเงี้ยไม่คิดว่ามันจะส่งผลมาถึงปัจจุบันครับว่าเราจะ
อืม
อ่า
เล่นกีตาร์ หลังจาก พอเข้ามหาวิทยาลัยก็ยังเล่นต่อไปครับ
อยู่ที่ไหนนะคะตกลงเรียน
ที่มนุษยศาสตร์หอการค้าไทยครับ
อ๋อโอเคก็ยังเล่นกีตาร์อยู่
ยังเล่นอยู่แล้วก็เข้าไปที่ชมรมดนตรีสากลก็
อืม
เปลี่ยนเป็นเล่นกีตาร์ไฟฟ้าพอได้เล่นวงปุ๊บเริ่มสนุกแล้วฮะมีรุ่นพี่เป็นวง
อืม
Smile Buffalo Blackhead
อืม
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 อะไรอย่างเงี้ยก็แบบมันก็แรงบันดาลใจสูงมากเลย
อืมอืมก็อย่างนี้
เห็นหัดกันที่โรงเรียน
เล่นแล้วเล่นสไตล์ไหนเล่นร็อกหรือเล่นอะไรหรือเล่น
อ๋อแน่นอนครับต้องร็อกเลยวัยรุ่นฮะยุคนั้น Nirvana Red Hot Chili Peppers
ร็อกเลยต้องร็อกเลยวัยรุ่นวัยรุ่นโอเค อ่าอ่า
นะฮะ ก็ Guns N' Roses อะไรอย่างเงี้ยต้องเล่นร็อกเล่นมาสุดท้ายเอาถอนตัวไม่ขึ้นแล้วต้องเป็นประธานชมรมต่อ
อ่าอ่า
อืมอืม
ฮะคราวนี้ก็เลยเต็มที่เลยฮะได้รู้ทั้งว่านอกจากเล่นแล้วเราได้รู้
อืม
ระบบบริหาร
บริหาร อืมอืมอืม
การดูแล
มีหน้าเป็นหัวหน้าวงเห็นไหม
ฮะ
ใช่แล้วก็อมตังครับ
เออ
สาเหตุหลัก
แล้วก็
ทำไมให้เขาจับได้อะคะ
<laughs> ผมว่าผมเนียนแล้วนะเนี่ย
ถ้าเขาจับไม่ได้นะ
คือผมว่าเอ้ยทำไปแล้วมีทองใส่อะไรอย่างเงี้ย
โอเค
เปลี่ยนกีตาร์ทุกปีเลย
สรุปแล้วดูเหมือนว่า
ซื้อกีตาร์ใหม่ทุกอาทิตย์ฮะเป็นประธานชมรมฮะ
สรุปดูเหมือนทุกคนก็มีความจริงจังด้านดนตรี แต่ว่าดนตรีนี่ชอบแนวเดียวกันว่าอันนี้ร็อก
ใช่
ร็อกไหม
ผมล็อกครับล็อก
ร็อก
เหมือนแจ๊สครับ
แจ๊สเออใช่
ป๊อปล็อก
ป๊อปร็อก
ผมก็ชอบร็อก
เออบำบัดด้วยวะ
บำบัดจิตด้วยร็อก
บำบัดจิตด้วยร็อกแต่ทีนี้แล้วมีใครคาดคิดไหมฮะในแต่ละคนคาดคิดไหมว่าวันหนึ่งเราจะมาออกอัลบั้มจะมีผลงานของตัวเองหรือว่าเราคิดแต่ว่าเราเล่นสนุกไปไม่ได้คิดถึงอนาคต
ถ้าของผมเนี่ย ต้องมีอัลบั้มครับ คือพอมันทำแล้วมันต้องเหมือนกับงานที่เราทำทั้งหมด
ตอนนั้นคืออยู่ในมหาวิทยาลัยก็คิดแล้วเหรอ
คือมันต้องคิดครับเพราะว่ามันเหมือนก็จะเป็นจุดที่แบบ
ไปให้ถึง
เอ้ยเราทำอะไรอยู่เพื่ออะไรดังไม่ดัง
เป็นเป้าหมาย
อืม
อีกเรื่องนึงแต่ว่ามันต้องมีออกมาเพื่ออะไร
อ๋อตอนนั้นคิดแล้วนะแต่ยังไม่มีวงของตัวเอง
คิดแล้ว
ก่อนก็มี
ก็มีวงนะครับผม
มีแล้วครับ
สลัด
มีวงอินดี้ก่อนชื่อวงสลัดสมัย
มีหลายวง
สลัดเออพี่เคยได้ยินชื่อสลัดอ่ะ
นะใช่ครับ โหนั่นเก่ากว่าวีนัสอีกฮะ
เก่า
ใช่
เออเก่าเก่า
ขายดีมากเลยครับวงนั้นขายดีมาก
ขาย
เก่าเลยอยู่ใต้ดินเลยเนี่ย
โอ้ทำ
ครับ
อยู่ใต้คลองนะฮะเขาไปถมคลองกันหมดแล้วฮะ
เออ
ก็คือมันต้องม
มีเป้าหีมาย
พอเราทำอะไรมันต้องมีจุด
มีเป้าหมายเออ
ดังไม่ดังอีกเรื่องหนึ่งแต่มันต้องออกมาแบบ
อืม
physical จับต้องได้หนึ่งอัลบั้ม
อ่า โอเค คิดป่ะ เพราะตอนนั้นเขาอยู่เขาเรียน
คือ
art นี่ไม่ได้
สมัยตอนเรียนอยู่ผมเป็นลักษณะแบบว่าจะไม่ค่อย คือตามกระแสเขามากกว่าผมจะไม่ค่อยแบบว่า แบบคลั่งไคล้ดนตรีอะไรถึงขนาดนั้นคือแบบว่า คือยุคนั้นอ่ะเขาจะเป็นยุคที่แบบว่า พวก art เนี่ยจะชอบทำเพลงใต้ดินอะไรเงี้ยแล้วผมก็ตามกระแสเขาอะไรเงี้ยพอดีเป็นเพื่อนกับแก๊งของไอ้
อืม
เพื่อนผมอยู่แก๊งของพาราดอก ไอ้ต้าสองอะไรพวกเนี้ยก็จะเรียนอยู่ที่เดียวกันผมก็จะแบบเฮ้ยทำใต้ดิน
อืมสองเออเออเออ
เคยอยู่วงเดียวกันด้วยพาราดอก
เหรอ เคยอยู่วงเดียวกันด้วยนะฮะ
อ๋ออยู่พาราดอกซ์ด้วย
ร้อง
เขาไล่
เหรอ
แล้วก็โดน
ออกมา
เขาไล่ออก
ไล่ออก
อ๋อ
เขาถีบออกมา <laughs> เราเล่นเราเล่น
ไม่แต่ว่าอันจริงๆคือผมเป็นพวกจับพลัดจับผลู
อืม
อะไรเงี้ยเฮ้ยเห็นเพื่อนทำกันเอออยากทำมั่งอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยแบบว่า
อืมอืม
เอ้ยไปร้องดูซิอ่ะร้องอ่ะสนุกดีอะไรเงี้ยพอเบื่อเบื่ออ่ะ เราก็ไปเฟดไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ย มันก็ร้องกันต่อไอ้ต้ามันก็แบบเอ้าไม่ร้องเหรอเอ้าร้องเองก็ได้
เออ
ดังเลยดังเลยเราก็แบบไม่รู้นี่ถ้าร้องต่อเลย
เออ
พอจะสรุปอะไรได้บางอย่าง
อะไรเงี้ย เอออะไรเงี้ยผมจะเป็นลักษณะนี้มากกว่า
เออ
แต่จะมาจริงจังกับดนตรีก็คือหลังจากเนี้ยฮะก็คือจับพลัดจับผลูไปมาก็ได้มาทำอัลบั้มอะไรเงี้ยฮะ
อืมเขาบอกจริงจังมากขึ้น็
ก มาได้วิชานี้ต้องยกให้อาจารย์
เม้ง
เอสว่าเขาแบบว่าโอ้โหเขาแบบว่าเป็นคนสอน
โอเค เข้มเข้มให้เรา
skill ดนตรีให้ผมนี่แบบดีมากเลยแล้วทุกวันนี้ก็ใช้ทำมาหากินก็จากอาจารย์เอสเนี่ยนะฮะ
สอนให้เรา อืม
คืออาจารย์เอสเนี่ยเขาจะมาทางสายทฤษฎีพูดน้อยอ่าน
อ๋ออาจารย์เอส
ใช่
เยอะข้อมูลเยอะไอ้พวกผมสายปฏิบัติ
อืม อืม
มันก็เลยแบบว่า train กันได้
อ่าอ่า
คือแบบว่าอันนี้นี่คือขยายนิดนึงคือพี่เอสนี่เขาจะแบบทุกเม็ดเลยฮะคือแบบเพี้ยนนิดโน้ตหน่อยนึงอะไรเงี้ย
ละเอียด
ไม่ได้
จะไม่ได้เลยคือต้องแบบให้ตรงอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นผลดีกับเรา
อืม
ในแบบเราจะได้แบบว่า เหมือนเป็นการฝึกตัวเองให้แบบว่า
อืมอืม
ear training หรือว่าต่างๆอะไรเงี้ย
แล้วอย่างเจมอะคะ
อย่างเจมนี่มีตั้งแต่ก่อนที่เป็นวีนัสก็จะมีสปาร์สตอนนั้นทำกับ VIP นะครับที่อยู่ค่ายสุกัญญามิเกลชุดแรกหน้ากาก
อืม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 
แต่ว่าของผมมันบริษัทมันขาดทุนไปก่อนก็เลยไม่ได้ออกแต่ว่าทำเป็นแผ่นเสียงแล้วนะครับ
อืม
กำลังจะออกแล้วอะเป็นแผ่น
เออแต่เจมส์นี่มาทางอะไรมากีตาร์แล้วก็ร้องเหรอคะ
ใช่ครับมันทางกีตาร์แล้วก็ร้องแล้วก็มันจะมีอีกอันคือเจมส์บอลก็อยู่ค่ายของอะไรนะ
อืม
โรสแมรี่
อ๋อ
ให้ฉันทำ
อ่าอ่า
อืม
อย่างไร
เออเออ
ตอนนั้น ก็ไม่ประสบความสำเร็จครับก็มาทำมาเรื่อยๆครับไม่หยุดครับ
เออแสดงว่าก็เป็นคนรัก
อืม
ครับ
ดนตรีแล้วคิดอยู่แล้วว่าตัวเองจะต้องมีเป้าหมายเหมือนกันใช่ไหม
ไม่ ตอนนี้ก็ยังไม่หยุดครับครับเป้าหมายก็
อ่า
อืม
คือฮะ go inter ครับ
โอ้
โอ้โห
โอ้ย เอกอะคะ เอกขำเลยเอก แล้วเอกไงเราเล่นเปียโนเราชอบเพลงแจ๊สเราก็มีความคิดว่าไงฮะอนาคตตอนนั้น
ครับผม ตอนนั้นก็มุ่งไปทางเล่นกลางคืนมากกว่าครับเพราะว่าตอนนั้นกำลังอยู่ในช่วงรู้สึกดีที่ไม่ต้องขอเงินคุณพ่อคุณแม่ใช้
อืม อืมอืม หลังจากแข่งรถมาแล้ว
เป็น <laughs> ใช่ก็คือหาพอหาทุกอย่างได้ด้วยตัวเองเนี่ยมันก็เลยติดอยู่กับตรงนั้นเลยจริงๆตอนนั้นลืมมองอนาคต ตอนนั้นแทบไม่ได้มองเลยแต่ว่าที่มาอยู่ได้เพราะแบบ
อืม
พอมีเพื่อนเยอะๆเข้าในวงการดนตรีมันก็แคบอะครับ แล้วคนนี้ก็ชวนคนนี้ก็ชวนอะไรเงี้ยแล้วพอดีหลายๆคนที่ชวนเนี่ยปรากฏว่ามาที่เดียวกัน
อ๋อแสดงว่าแต่ละคนนี้มาไม่ได้มารู้จักกันมาก่อนอย่างว่าบางวงนี่เล่นกันมาตั้งแต่เป็นนักเรียนเป็นนักศึกษาแล้วมารวมกันแต่นี่มาเป็นคนละที่แล้วจุดเริ่ม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ต้นใครเป็นคนแบบ ค้นหาสมาชิกของแต่ละคน
โอ้โหจุดเริ่มต้นคือไอ้พวกเนี้ยครับมันเหมือนกับ
อืม
<laughs> dot จุดจุดหนึ่ง แรกเริ่มผมก็ทำอัลบั้มอินดี้พี่เอสก็อยู่ในค่ายเดียวกัน
ตอนนั้นค่ายอะไรอ่ะ
ชื่ออิส
Eastern Sky ครับที่มีวงพราวกับ
Little Sky
พราวอ๋อ
พี่พรายอยู่ชุดหนึ่งด้วยครับครับ
อ๋อพราวกับพรายโอเค
วงพราวแล้วก็มีพาราดอก
ใช่มี
อืม
ใช่ไหมครับ
พาราดอกตอนชุดแรก
พาราด็อกซ์ด้วย
ชุดแรกเลยเหรอ
เลย
ซึ่งแต่ก่อนผมก็ตีกลองให้พาราดอก
ชุดฤดูร้อนไม่ใช่ฤดูร้อนฮะ
ชุด
ไม่ใช่ครับ
ยัง
ก่อน
นัก
ครับร้อน
นั้น
มายากลครับ
เป็นหลัง
อ๋อนักมายากลโอเคโอเค
ใช่
ผมก็ไปพอทัวร์คอนเสิร์ตมือกลองเขาไม่อยู่ผมก็ไปตีกลองให้พาราดอกมันก็พอออกมาจากพระเจ้าผูก็จับพี่เอสก็ออกมาเฮ้ยเราน่าจะทำวงกัน ก็ ทำหาสมาชิกกัน
อื
ที่เป็นเพื่อนที่มหาลัยเล่นที่ทิวแบนด์ด้วยกันก็เฮ้ยมาเล่นเบสกันปั๊บขาดมือเปียโนขาดนักร้องเอาทำยังไงมันก็เป็น
ม
connection ต่อกันไปเรื่อยๆครับ
อ
ใช่
ถามทางไอ้ต้าพาราดอกบอกว่ามีเพื่อนอยู่ที่โดนไล่ออกไป
ืม อืม <laughs>
มึงมาวงกู
เออเออ
ผสมกัน
อ๋อ
ไอ้นี่ก็ขับรถแข่งมาซ้อมเลย
โอเค
บ้าหรือเปล่า
คือต้นเหตุมันมาจากอย่างนี้คือแบบว่า ไอ้แรกๆเนี่ยผมติดสอยให้ตามเจ้าต้าไปที่จีนี่อะไรเงี้ยแล้วคราวเนี้ยผมก็ติด
เออ
demo ที่ผมทำแต่งเพลงอะคูสติกอะไรอย่างเงี้ยไปพอดีปุ๊บไปฟัง พี่นิกที่เป็นเจ้าของจีนี่ฮะเขาฟังแล้วเขาก็แบบเฮ้ย น่าสนใจดีนะอะไรเงี้ย คุณลองไปหาสมาชิกมาสิอะไรเงี้ยคุณอยากจะทำเพลงไหม ก็
เออ
ตอนแรกก็ไปที่หอการค้าฮะตาก็บอกมีวงหนึ่งวงนี้กำลังขาดนักร้องเลยตอนนั้น ชื่อวงกีเลนปัจจุบันนี้คือวงเกิร์ล
อืม
ตอนนั้นเขาแบบพอไปตึ๊บปุ๊บเขาแบบ เฮ้ยได้นักร้องแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ชื่อตาปามอยู่ประสานมิตร
โอ้ย
อืม
อะไรเงี้ยผมก็เอ้า
หล่อกว่ามึงเยอะ เป็นกูกูก็เลือกปาล์ม
ก็ จังหวะนั้น เหมือนสวรรค์
เชียร์เพื่อนเลยเนี่ย
เดี๋ยวสิเดี๋ยวเพิ่งคุณฟังผมกันดิ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
คุณชอบขัดผมอยู่เรื่อยแล้วคราวเนี้ย เห็นพี่เอสเขานั่งอยู่
คุยกับกีตาร์อยู่คนเดียว
เอาคุณพี่เอสคุณพี่เอส
<laughs> ไม่คุยกับใคร
โต๊ะอาหารเลยสักแห่งเนี่ย
นั่งเครียดอยู่เครียด
แล้วนี่ ต้าเขาบอกด้วยความที่เขาเคยอยู่ค่ายเดียวกันมาก่อนที่ Eastern Sky ใช่ไหมฮะ เขาไปคุยกับพี่เอสบอกเนี่ยคนนี้เขามาหาวงอยู่แต่แบบวงเขามีนักร้องแล้ว พี่สนใจทำเพลงด้วยกันไหมอะไรเงี้ยกับวงนี้คุยไปคุยมาก็เนี่ยไปกลายเป็นวีนัสเลยไปตามคนนู้นคนนี้มาอะไรเงี้ยฮะ
ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่ได้ไปเสนองานกับมี่คือเรารวมตัวกันเองก่อนใช่ไหม
คือชัยเขา
คือ
อ๋อใช่ไปแล้วอ๋อ
ไปคนเดียวครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ